สวัสดีครับ พบกันใน episode ที่ 3 นะครับ หลังจากที่ผ่านไป 2 episode นะครับ ก็ว่ากันด้วย เรื่องของหลักการถ่ายภาพเบื้องต้นที่เรากล่าวถึงในเรื่องของอุปกรณ์ และก็ใน episode ที่2เนี่ยเราพูดถึงกันในเรื่องของเกี่ยวกับ เรื่องของความสัมพันธ์นะครับของความไวชัตเตอร์ ช่องรับแสง f-stop นี่แหละฮะแล้วก็ ISO หรือค่าความไวแสงของกล้องนะครับ ทีนี้พอไปถึงในจุดตรงนั้นเนี่ยถ้าเรามีความเข้าใจมันในส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็จะพอที่จะเริ่มต้นไปในทิศทางที่ พัฒนาไปทีละขั้นนะครับ มาถึงตรงโหมดตรงนี้ครับ จะเป็นเรื่องของ โหมดการถ่ายภาพละ ซึ่ง ในแต่ละ episode เนี่ยนะก็อาจจะเป็นยาขมนิดหนึ่งครับ เพราะว่า มัน เรียกว่ายังไงอ่ะมันเป็นเรื่องของหลักที่จะต้องเรียนรู้วิธีการใช้งานของมันนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะงงบ้างนะครับ หรือเข้าใจไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยๆค่อยๆสอบถามกันนะครับ แล้วก็ค่อยๆพัฒนาไปไม่มีใครที่จะเรียนรู้ในครั้งเดียวนะฮะแล้วสามารถจำได้หมดโอ้โหอัจฉริยะเกินไปเนี่ยก็ค่อยๆนะครับค่อยๆที่จะเรียนรู้กันไปนะครับ สงสัยก็ถามกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเรื่องของ โหมดการถ่ายภาพครับ ซึ่งก็คือเจ้าตรงนี้นะฮะโหมด ที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้ครับ นะฮะถ้าต่างยี่ห้อนะครับก็อาจจะมีหน้าตาต่างกันเล็กน้อยครับ แต่โดยหลักแล้วเนี่ยมันใช้งาน เหมือนกัน ในแต่ละโหมดมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ตัวอย่างที่ผมเอามาตัวนี้เป็นกล้อง Canon EOS 7D นะครับ เป็น กล้องโปร ซึ่ง ผมใช้อยู่ประจำนะครับ แล้วก็ใช้ถ่าย ภาพแอคชั่น ถ่ายภาพฟุตบอล ถ่ายไทยลีกก็ใช้ รุ่นนี้อยู่นะฮะ โหมดการถ่ายภาพก็จะ มีน้อยกว่ากล้องระดับที่เป็น beginner หรือว่าระดับที่เป็น semi pro นะครับ ถ้าเป็นพวกนี้ครับ ก็จะ มีโหมดการถ่ายภาพที่มากกว่านะครับ ที่มากกว่านะครับ อันนี้ตัวอย่างก็เป็นของ Pentax K 01 ครับซึ่งเป็นกล้อง mirrorless นะครับแต่ก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับกล้องตัวนี้นี่ระยะเซ็นเซอร์เท่ากับกล้อง DSLR นะครับเพราะฉะนั้นเลนส์ใช้กับ DSLR ได้เลยนะฮะ เอาเรามาดูจากตัวนี้ก่อนก็กันนะครับเราจากตัวนี้นะฮะเจ้ากล้อง Pentax เนี่ย โหมดที่ กล้องให้มานะครับอันแรกเลยเนี่ยครับ เขียวๆนะฮะก็คือ auto นะครับ auto ก็แน่นอนครับทุกสิ่งอย่างนะฮะอัตโนมัติ 100% ครับ อัตโนมัติอย่างเดียวเลยนะฮะพูดง่ายคือแค่กดชัตเตอร์นะครับการใช้ชัตเตอร์นะฮะการใช้ชัตเตอร์เนี่ยดูนะฮะ มันจะมีช่วงนิ่มๆเห็นไหมฮะ มันไม่ได้ทำมาเพื่อให้มันนิ่มเฉยๆนะครับมันมีใช้สำหรับว่ามันเป็น step แรกครับพอเรากดลงไปเบาๆนะฮะ มันจะโฟกัสครับสังเกตจากช่องมองภาพว่าจะมีกรอบสี่เหลี่ยม บอกเราครับว่าโฟกัสเข้าระยะชัดแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราคานิ้วไว้คาไว้เลยนะครับแล้วก็กดชัตเตอร์ลงไปเมื่อมั่นใจว่าองค์ประกอบภาพเป็นไปตามที่เราต้องการ นะครับนี่คือการใช้ชัตเตอร์นะฮะ ปุ่มเปิดปิดนี่คงไม่ต้องบอกแล้วนะฮะส่วนเจ้าโหมดพวกนี้ไล่มาเลยไล่เรียงมาเลยนะครับพอเราเปิด auto ใช่ไหมพอเราจะถ่ายเรากดชัตเตอร์ลงไปเบาๆนะครับ มันก็จะโฟกัสพอเสียงมีเสียงปิ๊บปิ๊บนะฮะหรือแล้วแต่ยี่ห้อนะฮะหรืออาจจะปิ๊บเดียวก็ได้นะแล้วเราก็มั่นใจเสร็จปุ๊บไม่ต้องกดไม่ต้องยกนิ้วขึ้นนะครับกดลงไปเลย กดต่อลงไปเลยกล้องก็จะทำการถ่ายภาพในจุดโฟกัสที่เราต้องการครับนะฮะโดยอันนี้เป็นโหมด auto นะครับ จะสังเกตว่ามันเป็นสีเขียวหรือบางยี่ห้อก็จะเรียกว่า green scene นะฮะก็คือหรือ green zone ก็คือ อัตโนมัติอย่างเดียว กล้องคิดให้ทุกอย่างครับไม่ว่าจะวัดแสงนะครับค่าความไวชัตเตอร์ค่า f-stop หรือ ISO ทุกอย่าง auto หมดเลยนะฮะแต่พอมาในโหมดอื่นๆนะครับก็จะมีไล่เรียงกันมาบ้างครับอย่างเช่นอาจจะเป็นโหมดที่เป็นรูปภาพนะฮะเป็นรูปหน้าคนนะครับก็คือ เป็นภาพถ่าย portrait นะหรือถ่ายภาพบุคคลนั่นเองครับกล้องจะพยายามที่จะเลือก f-stop กว้างนะครับเพื่อให้หน้าชัดหลังเบลอละลายฉากหลังออกนั่นเองนะครับเพื่อให้แบบนั้นเด่นนะฮะแล้วก็อาจจะมีรูปเป็นรูป คนวิ่งนะครับ action นั่นคือภาพ action เพราะฉะนั้นกล้องจะพยายามที่จะเลือกให้หน้ากล้องนั้นกว้างที่สุดที่จะเป็นไปได้นะครับในสภาพแสงนั้นๆเนี่ยแล้วก็ ความไวชัตเตอร์ให้ไวที่สุดนะครับแต่ก็ยังเป็นอัตโนมัติหมดเลยนะฮะยังปรับแต่งอะไรไม่ได้ครับ ISO ก็อัตโนมัตินะครับก็จะเป็นรูปแล้วแต่ยี่ห้อนะครับบางยี่ห้อก็จะทำมาโดยเฉพาะกล้องที่เป็นกล้องราคา เริ่มต้นนะครับหรือกล้องในระดับที่เป็นมือสมัครเล่นพวกนี้จะใส่เข้ามาให้กับมือสมัครเล่นได้เลือกใช้เยอะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นมือระดับโปรนะฮะก็ จะเริ่มที่จะน้อยลงอย่างเช่นเมื่อกี้นี้ผมยกตัวอย่างเจ้ากล้อง Canon 7D นะครับมันก็จะเริ่มมีฟังก์ชันที่น้อยลงนะครับ เรามาดูกันครับ นี่ครับ ก็มีไล่เรียงไปเลยก็แต่ก็ยังมีนะฮะยัง มี green scene ให้นะฮะเนี่ยครับ สำหรับถ่ายอัตโนมัติแบบ ปรับอะไรไม่ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีปุ่มที่เป็นหลักๆนะครับผมจะพูดถึงปุ่มหลักๆเลยตัว P P ก็คือโปรแกรมครับอ้าวแล้วโปรแกรมกับไอ้เจ้าตัว Green เนี่ยมันต่างกันยังไง Green Mode เนี่ยมันต่างกันยังไงนะมันต่างกันตรงนี้ครับ โปรแกรมตัว P เนี่ยเราสามารถปรับแต่งได้ครับหมายถึงว่า shift ได้อย่างเช่นสมมติว่าเราวัดแสงทีแรกนะครับกดชัตเตอร์ลงไปเบาๆเนี่ยกล้องจะโฟกัสวัดแสงให้ในเวลาเดียวกัน มันอาจจะเลือกค่า f-stop มาเช่น f 5.6 ความไวชัตเตอร์ 125 แต่เราไม่ต้องการอย่างนั้นครับเราต้องการให้มันแบบว่าหน้าชัดหลังเบลอกว่านั้นนะครับเราปรับสามารถ shift ตัวเจ้าปุ่มตัวนี้ครับหรือ ปุ่มนี้ก็แล้วแต่นะแล้วแต่รุ่นกล้องว่าจะวางไว้ตำแหน่งไหนพอปรับปั๊บจาก 5.6 ครับไปเป็น f4 สมมุตินะฮะไปเป็น f4 ค่าความไวชัตเตอร์ครับมันก็จะเพิ่มขึ้นตามเมื่อกี้ 5.6 ใช่ไหมฮะ 125 นะครับ1ส่วน125 วินาทีพอเรา shift เป็น F4 มันจะกลายเป็น1ส่วน250 วินาทีแทนครับมันคือมัน shift ได้นะศัพท์เรียกว่า shift ได้และสามารถตั้ง ISO ได้ตามที่เราต้องการครับคือตั้งเองนะครับสำหรับปุ่มตัว P นะครับแล้วก็ ปุ่ม TV หรือบางยี่ห้ออาจจะเป็นปุ่ม S ครับ นะฮะ เป็นปุ่ม S หรือปุ่ม TV หลักการใช้เดียวกันนั่นหมายความว่าเราเลือกความไวชัตเตอร์ครับแล้วกล้องจะเปิดคำนวณค่า f-stop ให้กับเราเองเปิดหน้ากล้องให้เราเอง โดยที่เราปรับ ISO ได้นะฮะ ต่อไปครับ โหมด AV ครับหรือโหมด A นะครับในบางรุ่นครับ ในบางยี่ห้อ มันคือการที่เรา กำหนดค่า f-stop ด้วยตัวเราเองครับ พูดง่ายคือเราคุมชัดตื้นชัดลึกนะฮะหน้าชัดหลังเบลอหรือจะให้มันคมตั้งแต่ฉากหน้าไปถึงฉากหลังหรือระยะ infinity เนี่ย โหมดนี้ครับ AV ซึ่ง แทบจะ 100% ผมใช้โหมดนี้ครับ จะใช้โหมดนี้ในการถ่ายภาพทั่วไปนะครับอีกปุ่มหนึ่งครับอีกโหมดหนึ่งก็คือโหมด M ครับ โหมด M นี่ก็คือ manual นั่นเองฮะก็คือกำหนดเองหมดเลยครับหน้ากล้องนะครับ แล้วก็ความไวชัตเตอร์ ISO ทุกอย่างกำหนดเองหมดเลยครับ manual ครับ manual mode นะ อีกอันหนึ่งก็คือ bulb นะครับหรือ B mode bulb นะฮะก็คือเป็นโหมดที่ใช้ร่วมกับสายลั่นชัตเตอร์ครับ จะต้องใช้กับสายลั่นชัตเตอร์นะฮะซึ่งเดี๋ยวนี้คงจะเป็นสายลั่นชัตเตอร์ไฟฟ้าแล้วซึ่งใช้กับกล้องแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นก็ ใช้ให้ตรงรุ่นกันนะครับ เวลาที่กดนะครับปุ่มนี้ก็สามารถล็อกได้ แล้วก็ มันจะเปิดม่านชัตเตอร์ครับมันจะเปิดค้างไว้ครับไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะพอใจแล้วก็ไปปิดครับ ใช้เพื่ออะไรครับ ถ่ายภาพแสงกลางคืนนะฮะ ถ่ายภาพพลุถ่ายภาพแสง ดวงดาวอะไรต่างๆพวกนี้แหละครับใช้โหมดนี้ครับใช้โหมดจดโหมด bulb นะฮะเพราะว่าแต่ละโหมดที่ว่ามาครับไม่ว่าจะเป็น P นะฮะโหมด TV โหมด AV หรือโหมด M manual เนี่ย ความไวชัตเตอร์เนี่ยก็จะ เป็น อาจจะเริ่มตั้งแต่ความไวสูงสุดเนี่ยแล้วแต่รุ่นกล้องนะอาจจะ1ส่วน 4,000 วินาที1ส่วน 8,000 วินาทีก็แล้วแต่กล้อง ไปเรื่อยๆครับลดลดลดไปจนกระทั่ง1วินาที2วินาทีและส่วนมากครับจะไปหมดที่30วินาทีดังนั้นเมื่อเราจะใช้ความไวชัตเตอร์ที่มากกว่า30วินาทีเราจึงต้องใช้ร่วมกับโหมด bulb ครับ คือต้องใช้ร่วมกับสายลั่นชัตเตอร์ครับ นะฮะถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้สายลั่นชัตเตอร์แล้วใช้โหมด bulb ได้ไหมได้ครับแต่พอเรากดชัตเตอร์หรือว่าเราให้มันเป็น self timer คือให้มันถ่ายตัวเองให้ตั้งเวลา ตั้งหน่วงเวลาถ่ายเนี่ยพอมันถ่ายปั๊บ มันปิดเลยครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วผมจะใช้ AV mode หรือ A mode นะครับเป็นส่วนใหญ่ในการถ่ายภาพทั่วไปส่วน manual เนี่ยผมใช้ในกรณีที่ต้องการให้ค่าแสงเท่ากันหมดครับอย่างเช่น งานในอาคารสถานที่ซึ่งต้องการให้ค่าแสงออกมาแล้วไม่สวิงครับเวลาที่เราดูรูปแล้วค่าแสงเท่าๆกันอย่างเงี้ยครับก็จะใช้ M mode หรือบางครั้งก็ถ่ายภาพในกีฬาสนามฟุตบอลผมก็ใช้ A mode ครับ เพื่อว่าให้ค่าแสงนะไม่สวิงครับ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่า ฉากหลังของภาพ action อย่างเช่นการแข่งขันฟุตบอลเนี่ยบางทีการเคลื่อนไหวของนักกีฬากับฉากหลังนะครับบางทีก็มืดบางทีก็เป็นโปสเตอร์สีขาวหรืออะไรเนี่ยภาพก็จะ under over นะครับรับแสงมากน้อยเนี่ยซึ่งพอเวลาเอามาดูภาพแล้วเนี่ยมันก็จะดูเหมือนถ่ายสวิงไปสวิงมาโดยส่วนใหญ่ผมจึงบางครั้งนะครับใช้ M mode เลยครับวัดแสงไว้แล้วก็ถ่ายเลยเพราะว่าโดยมากแล้วค่าแสงจะคงที่นะครับในสนามฟุตบอลก็อย่างนี้เป็นต้นครับส่วน AV เนี่ยมันสะดวกครับอย่างเราจะถ่ายคนเราก็ปรับ F มาที่ค่าน้อยๆถูกไหมฮะจะถ่ายภาพวิวทิวทัศน์นะครับ landscape เราก็ใช้ค่า F แคบๆเลยครับเดี๋ยวผมจะมาเจาะในเรื่องของ การวัดแสงอย่างที่เรียนฮะ แรกๆนะครับเราต้องเรียนรู้อุปกรณ์ก่อนซึ่งการเรียนรู้อุปกรณ์เรียนรู้วิธีใช้เนี่ย มันต้องมีบ้างครับในเรื่องของ วิชาการ ในเรื่องของ หลักในการใช้ต่างๆซึ่งมันอาจจะทำให้เราเนี่ย งงๆบ้างนะครับหรือเรียนรู้ยังไม่ทันบ้างก็ค่อยๆเรียนรู้ไปเปิดดูซ้ำๆไปครับหรือมีคำถามก็ถามมาแล้วก็จะช่วยกันมาตอบนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปพูดถึงเรื่องของ โหมดวัดแสงครับทีนี้เรื่องของการวัดแสงเนี่ยมันก็จะเป็นยาขมอีกนิดหนึ่งแต่ถ้าเป็นนะครับ มืออาชีพกับมือสมัครเล่นต่างกันอยู่2เรื่องครับ1คือ compositioning ครับก็คือองค์ประกอบศิลป์หรือองค์ประกอบภาพ อันที่2ครับ light metering ครับก็คือ การวัดแสงครับเดี๋ยวหมด เรื่องของการวัดแสงพบกันใน episode หน้าสวัสดีครับ